ครับวันนี้วันที่สองครับน้องแอร์ยังไม่นอนนะครับนี่ หายังไปนอนหรอแม่ พวกอีพลอยยังกิน
เป็นจอกๆแยกๆในมือก็เลยเนี่ย
เริ่มไปแล้วมันบ่
ไปแล้ว
กินร้ายแล้วนอกซ้ำ
เที่ยงสีบูบไหม
คนพักผ่อนครับแจ่วฮ้อนครับวันนี้
ตอนพ่อท่าน
แจ่วฮ้อนที่บ้านน้องแอร์นะครับ วันนี้นี่แหละครับบ้านน้องแอร์ครับ
พ่อท่านตอนพ่อท่านน้อง หันพ่อเมาพ่อคอไม่ได้ถูกขวดเรา
นั่นว่าแล้วว่า ว่าแล้วว่า
ถูกขวดเราทิ่ม
โอ้
โอ้ยบ่กินให้มันเบิด
เหลืออยู่หลายเลย
มันบ้าตัวนี้
แต่ว่ารายการนี้เราเห็น อ่า
บอลกำลังแชทนะครับ กับกิ๊กอยู่ นั่นแน่
ก็ทักมา
ตักตักตักแก้มดอก
ยังดีดิหัวแต่ลงไปให้
โอ้ยเนื้อมันสุกไปใบหนึ่ง
นี่
อ๋อซื้อไว้ไหนนี่
นี่นี่ ของเย็น
โอ้อยู่นี่ก็มีเนาะ กินก็เมียนี่บ่กินสองคนนี่บ่ผู้เดียวนี่
เขียนเลยนะ
โอ้ สภาพ เปื่อนจังหน่อยแล้ว
ปืนเอาแต่ว่าเห็นจะไปแจกดี อ่ะเพิ่งเอาไปอีกโบกนี่
ในการเลยแล้วยัง ในการนี้ก็ละ แล้วมาชิมมาที่แจ่วฮ้อนมันแห้งๆครับ เมนูแนะนำนายเจ้าซื้อมา น้ำจิ้มขมหมด
เพียงออมนี่
น้ำจิ้มคือออมเนี่ยอ่ะยังชิมไหมนะพี่
อ่า
ชิมชิมชิม
ซื้อมาแล้ว
เพียงออมนี่ไหม
น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนธรรมดาร้านยายสาแล้วร้อนในการที่สุดละ
มันสื่อแฟรนไชส์ไม่ได้ใส่แล้ว
สูตรแต่ละคนบ่คือกันเนี่ยใส่
เฮ้ย เดี๋ยว เว้ยฝากด่วนดีแท้ เอามา
จิ้มน้ำจิ้มเนี่ยกันมาคือออมบ่ใส่น้ำจิ้มเลยตัวนี้
เว้ยไม่เห็นเลยเนาะ
แกเพิ่งเอาหลาสูตรคนละสูตร
เจ้ากูไร้ไหมเจ้ามีแต่น้ำ
อืมขอข้าวครับ
แซ่บอยู่แล้วละหอม
จนเจ็บหนังท้องเนาะจนมึงเอา
ก็บอกจังสี่แหล้วสุกี้ไหมเถอะ
พี่ตี้ว่ากินมาพี่ตี้เนี่ย เอาไหม
โอ้ยเอาเลยจ้าเอาเลยเดี๋ยวโซเชียลแป๊บจ้าโซเชียลแป๊บ
ชิมเมนูไอเขาแนะนำแน่ เออ
จนเจ็บหนังท้อง
พักวัน ก็บ่ได้พักเต็มที่แล้วมึงเว้น จิ้มจุ่มเนี่ยมันต้องมีผักโหระพา เข้ากันที่สุดเลย
โอ้
เบิ่งสภาพศพ
บ้านลืมกันนะเว้ย5 ปีเลย ไม่พอกันเอ๊ะขับรถซี่กันไหม
เพื่อน
ผู้สาว
พอใส่ในเฟซ